คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมคุณตั้งใจทำการเป็นนายหน้า TikTok แล้ว แต่บังเอิญว่ารายได้มันยังไม่มาสักที ยอดขายก็ไม่กระเตื้องทำอย่างไรก็ไม่ได้เงินเป็นกอบเป็นกำสักที ขนาดตั้งใจทำคลิปวิดีโอแปะตะกร้าอย่างดีใช่ไหมแล้วปรากฏว่าวิดีโอที่คุณทำลงไปเนี่ยยอดวิวกลับห่วยแตกกว่าคลิปวิดีโอธรรมดาของคุณซะอีกบางทีตั้งใจปักตะกร้าไปคนก็ไม่ค่อยคลิกเข้าไปดูตะกร้าเฮ้ยมันเป็นเพราะอะไรกันแน่วะหรือว่า TikTok เนี่ยมันใจร้ายกับเราหรือเปล่าหรือว่ามันแกล้งเราหรือเปล่าไม่ดันคลิปวิดีโอเราสักทีนึงเนี่ยนะคุณผู้ชมผมจะเล่าให้คุณฟังแบบนี้เมื่อคุณมองตัวเองปั๊บเนี่ยแล้วคุณเคยไปมองคนอื่นไหมว่าทำไมอยู่ดีๆเนี่ยไอ้นี่เป็นนายหน้ามันก็ดูไม่โดดเด่นกว่าเราเลยเว้ยแต่มันมียอดวิวที่ดีมันมียอดขายที่ดีมันทำเงินได้เยอะเนี่ยมันเพราะอะไรกันแน่มันมีความลับอยู่ครับคุณผู้ชมเป็นความลับที่เป็นกฎของ TikTok เลยนะซึ่งผมเองเนี่ยก็เข้าไปศึกษาสิ่งนี้ก่อนที่ผมจะทำคลิปวิดีโอเพราะว่าผมได้รู้อยู่แล้วว่าการเข้ามาเป็นนายหน้าของผมเนี่ยมันเริ่มช้ากว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาเยอะคนอื่นทำมาเยอะแล้วไอ้ผมมาที่หลังนะครับแล้วผมก็บังเอิญได้ยินว่า TikTok เนี่ยมันมีกฎเกณฑ์ที่เยอะกว่าในแพลตฟอร์มอื่นๆเยอะมากๆเขาพยายามที่จะคงสภาพของคนที่เล่น TikTok ไว้ในแพลตฟอร์มของเขาโดยที่พยายามจะไม่ให้หลุดไปเลยไปอยู่กับแพลตฟอร์มอื่นเพราะฉะนั้นการทำคลิปวิดีโอเนี่ยเนื้อหาต่างๆเนี่ยมันต้องอยู่ในกฎเกณฑ์ของเขาซึ่งกฎเกณฑ์หลักๆมันมีอะไรบ้างเมื่อคุณรู้แล้วคุณจะปรับมันใช้กับวิดีโอคุณยังไงแล้วยอดขายมันเพิ่มได้ยังไงคุณจะเริ่มต้นได้ยังไงด้วยเดี๋ยวบอกให้แบบครบจบกระบวนการนะคุณคิดดูว่าเนื้อหาแบบเนี้ยไอคนที่หากินเป็นหน้า TikTok เขาไม่บอกคุณหรอกนะว่ามันทำยังไงมันต้องระวังยังไงเพราะเขากลัวว่าคุณจะไปแย่งขนมหวานของเขาแต่สำหรับผมไม่ใช่ของหวานมันต้องแบ่งกันกินฮะของอร่อยมันต้องแบ่งกันกินและถ้าคุณวันนี้คุณดูแล้วว่าเฮ้ยฉันเกิด inspiration ว่ะถ้าจะเอามันให้ได้เว้ยคนอื่นทำได้ทำไมฉันจะทำไม่ได้ล่ะไอการเป็นนายหน้าเนี่ยไอการหาเงินบนโลกออนไลน์เนี่ยทำไมจะทำไม่ได้ถ้าคุณมีใจสู้แล้วก็มาเล่าให้ฟังกันแบบนี้ครับเริ่มต้นจากสิ่งแรกก่อนเลยที่ผมชอบเจอที่สุดนะครับก็คือการทำคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับเนื้อหาการแลกผู้ติดตามกันเจอประจำเจอบ่อยซึ่งผมเจอจนผมรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนมีความเชื่อผิดๆหรือยังไงหรือว่าคุณไปเรียนคอร์สอะไรของใครมาหรือเปล่าแล้วมีการแลกผู้ติดตามกันผมบอกไว้แบบนี้นะครับว่าการทำวิดีโอแลกผู้ติดตามกันเนี่ยอัลกอริทึมไม่ชอบวันนี้คุณอาจจะทำไปแล้วไม่โดนอะไรก็ตามแต่นะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยระวังให้ดีว่าวิดีโอเนี่ยเมื่อ AI มันเก่งมากยิ่งขึ้นมันจะกลับมาตรวจสอบย้อนหลังนะครับระวังช่องบินอันนี้ผมไม่แนะนำนะซึ่งเนื้อหาในวันนี้ผมจะพูดถึงสายขาวนะไอ้ส่วนสายดำสายเทาเนี่ยเราจะไม่พูดถึงกันเพราะไอ้ตรงนั้นน่ะเขาไม่ได้สนใจแล้วว่าช่องมันจะบินไม่บินเขาเพียงแค่ว่าเข้ามาในตลาดตรงนี้เพื่อจะโกยเงินให้ได้เร็วที่สุดพอโกยเงินเร็วปั๊บนะครับปรากฏว่าช่องโดนแบนก็ไม่เป็นไรเขารอได้อีก90วันครับมาถอนเงินออกสบายใจเฉิบนะอันคือสายดำก็ช่างหัวมันนะไม่เกี่ยวกันแต่ถ้าสายขาวแล้วเราก็พยายามอย่าแลกผู้ติดตามครับไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่ 2. เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับความรุนแรงเนี่ยนะคุณผู้ชมให้ละเว้นไว้เลยครับพยายามอย่าไปยุ่งอย่าไปเกี่ยวข้องกับมันซะผมเคยทำคลิปวิดีโอเล่นๆครับคือ เล่นกันแบบสนุกสนานถ่ายคลิปวิดีโอลื่นตกไอ้เครื่องเล่นอะไรต่างๆแบบเล็กๆน้อยๆไม่ได้บาดเจ็บนะครับของจริงคือไม่ดูรุนแรงเลยไม่ได้ดูรุนแรงเลยครับแต่ AI ของ TikTok มันบอกว่ามันเป็นการรุนแรงพอผมลงคลิปวิดีโอนี้ปั๊บไอคลิปเนี้ยโดนแบนไปเลยฮะไม่สามารถถ่ายทอดหรือว่าเผยแพร่ได้คลิปถัดมาโดนการตรวจสอบที่เยอะมากนะครับยอดวิวได้แค่70กว่านี่ถ่ายทอดจากประสบการณ์จริงนะยอดวิวได้แค่70กว่าครับเพราะฉะนั้นละเว้นเนื้อหาความรุนแรงไว้ด้วยและยิ่งกว่านั้นนะครับเนื้อหาไหนที่มีเด็กโผล่เข้ามาในคลิปวิดีโอ <laughs> นี่ตัวดีบอกไว้ก่อนเลยเผื่อคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะครับที่อยากจะทำคลิปวิดีโอการเป็นนายหน้าโดยที่แบบรีวิวแพมเพิร์สเด็กรีวิวนู่นนี่นั่นของเด็กเนี่ยนะให้ระวังให้ดีครับยอดวิวมันจะไม่ค่อยมาครับเมื่อมีเด็กออกมาในคลิปวิดีโอนะครับหนึ่งคือ AI จะตรวจจับไว้ว่าอ้าวนั่นมันเด็กนี่ว่าเราใช้แรงงานเด็กหรือเปล่าวะนะหรือเราอาจจะใช้ความน่าสงสารของเด็กมาเรียกยอดขายซึ่งมันผิดกฎนะผิดกฎใช้แรงงานเด็กเนี่ยผิดกฎหมายด้วยนะแถมถ้าเกิดว่าเรามีเด็กออกหน้ากล้องเนี่ยนะครับผมอาจจะผิดกฎในเรื่องของการขอความสงสารในการมาซื้อของเพราะฉะนั้น AI จะไม่ค่อยนำส่งคลิปวิดีโอแนวนี้ถามว่าทำไมอาจารย์ครับแล้วบางคนบางเคสเนี่ยทำไมเด็กเนี่ยมันออกมาได้บางที AI มันตรวจจับไม่เจอครับหรือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเอาเด็กเนี่ยออกจริงๆนะครับให้หาผู้ใหญ่สักคนหนึ่งมานั่งคู่กับเด็กนะครับแบบนั้นเนี่ยยังพอทำเนายังพอรอดได้บ้างนะครับในส่วนของการทำคลิปวิดีโอ TikTok นะถ้ามีผู้ใหญ่ออกกับเด็กด้วยอย่างเงี้ยคือไม่ค่อยเป็นปัญหาเท่าไหร่แต่ถ้าเด็กเพียวๆเลยเนี่ยนะครับมักจะโดนนะในส่วนข้อนี้ต้องระวังไว้ด้วยนะครับแล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของข้อมูลส่วนตัวครับถ้าเกิดคุณเป็นเหมือนผมเนี่ยคุณขายของออนไลน์คุณทำคลิปวิดีโอเปิดร้านขายของตามปกติทั่วไปเนี่ยก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่คุณทำคลิปวิดีโอรีวิวครับจะรีวิวสินค้าตัวนี้เลยเพิ่งส่งมาหมาดๆเลยครับแล้วคุณก็ถ่ายคลิปวิดีโอไปเห็นหน้ากล่องมีที่อยู่คอยคนส่งมาเนี่ยนะรับรองได้ฮะคลิปคุณบินแน่นอนนะหรือถ้าไม่บินเนี่ยมันก็โดนแจ้งเตือนโดนประกาศเตือนโดนหักแต้มนะครับเนื่องจากว่าการที่มีข้อมูลส่วนบุคคลมี QR code หรือว่ามีเบอร์โทรต่างๆขึ้นมาสู่หน้าจอนะครับระบบ AI มันจะประมวลผลว่าอ้าวคุณละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลนี่ว่าเพราะฉะนั้นไม่นำส่งฮะไม่นำส่งให้นะเพราะฉะนั้นคลิปจะไม่ค่อยมียอดวิวครับแล้วยิ่งการที่แบบคุณทำคลิปวิดีโอฉันอาจจะระวังดีไม่มีข้อมูลใครรั่วไหลนะครับแต่ว่าคลิปวิดีโอของคุณเนี่ยตัดมาจากไลฟ์สดของใครสักคนหนึ่งสมมติว่าเฮ้ยโอ้ผมรีวิวเก่งเว้ยผมไลฟ์สดเก่งเว้ยมีคนเข้ามาตัดวิดีโอผมไปเอาไปรีเมคใหม่เอาไปลงในคลิปวิดีโอสั้นๆเพื่อทำรายได้นะครับมันก็จะไม่ค่อยนำส่งเหมือนกันหรือถ้าเกิดว่านำส่งไปแล้วปั๊บปรากฏว่าเฮ้ย AI ตรวจจับได้ว่าอ้าวนี่มันเป็นวิดีโอที่ตัดมาจากคลิปของผมนี่หว่าอย่างเงี้ย AI ทำการแบนครับมีการเตือนและมีการแบนนะเพราะฉะนั้นคุณจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเพียงแค่ account หลุมหรือว่าอาจจะเป็น account ของคนที่เปิดมาเพื่อมาโกยรายได้แบบสายดำนะจะมีการไปตัดช็อตคนดังๆมาลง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 พอเขาโกยเงินได้ปั๊บเขาไม่สนใจนะช่องเขาจะปิดได้ปิดไม่สนใจซื้อซิมใหม่ครับเปิดอันใหม่ account ใหม่ทำใหม่เหมือนเดิมครับเขาเน้นโกยเงินเร็วๆแล้วเขาก็ไป แบบนั้นน่ะคือมันไม่ยั่งยืนครับถ้าเกิดคุณจะมั่นใจว่าคุณจะซัดตรงเนี้ยคุณจะเอาตรงเนี้ยนายหน้าฉันจะทำเงินตรงนี้ให้ได้เยอะที่สุดเนี่ยแนะนำว่าทำสายขาวครับดีกว่าออกหน้ากล้องก็ได้หรือถ้าไม่ออกหน้ากล้องเนี่ยก็พยายามทำให้มันแบบไม่ผิดกฎนะครับช่องจะได้ไม่ต้องโดนแบนนั่นเองนะครับนะต่อมาเนาะเมื่อกี้เกี่ยวเรื่องคลิปซ้ำนะครับการแต่งตัวก็เช่นกันถ้ามันว่าแบมแบมเนี่ยนะ AI มันตัดเลยนะครับคุณผู้ชมบางทีเนี่ยแต่งตัวธรรมดาใช่ไหมอย่างเช่นแบบมีคลิปนะของเพื่อนผมที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของการขายอุปกรณ์การออกกำลังกายผู้หญิงแต่งตัวออกกำลังกายเนี่ยมันก็จะมีประมาณนึงใช่ไหมพอทำคลิปวิดีโอลงปั๊บปรากฏว่าไม่สามารถอัปโหลดลงได้เนื่องจากว่า AI เนี่ยมองว่าเป็นการแต่งตัวที่แบบไม่เหมาะสมมีการยั่วเห็นเนื้อหนังมังสานิดหน่อยเนี่ยคือไม่ได้เลยนะถ้าเกิดจะแต่งตัวแบบชุดมีบิกินี่เลยก็ตามแต่นะครับผมฉากหลังเป็นทะเลถ้าฉากหลังเป็นทะเลปั๊บคือทุกอย่างจบครับสามารถที่จะทำได้สามารถที่จะแบบ on air แต่งตัวแบบนั้นได้นี่คือในลักษณะของคนธรรมดานะครับผมหรือว่าคนที่แบบทำคลิปแบบปกติทั่วไปนะแต่ถ้าเมื่อไรอยากจะทำคลิปแบบเป็นอีคอมเมิร์ซหรือว่าเป็นแบบขายของอย่างที่ผมทำเนี่ยนะถ้าผมจะทำวิดีโอลงนะครับสิ่งที่ผมคำนึงมากสุดก็คือเรื่องของสิ่งต้องห้ามสิ่งต้องห้ามมีอะไรบ้างครับยาเวชภัณฑ์อาวุธของมีคมนะอะไรต่างๆเนี่ยคือต้องระวังเวลาที่จะรีวิวต่างๆเนี่ยต้องระมัดระวังในส่วนของเนื้อหาตรงนี้แล้วคุณเชื่อไหมผมเนี่ยนะเป็นคนขายมีดเชฟแล้วผมขายได้ยังไงผมลงได้ยังไงถ้าใครไม่เชื่อคุณลองดูนะว่าเวลาที่ผมลงวิดีโอแล้วผมมีปักตะกร้าที่เป็นแบบสินค้าที่เป็นวัตถุมีคมอะไรต่างๆเนี่ยผมลงได้ยังไงมันมีวิธีการแบบซิกแซกอยู่ทำให้เราสามารถลงได้อันนั้นก็ต้องไปแตกแยกกันไปเดี๋ยวเกี่ยวของมีคมนะเดี๋ยวผมสอนให้ทีหลังต่อมาครับสิ่งที่ TikTok ไม่ชอบเลยก็คือเรื่องของการทำคลิปวิดีโอที่พาคนออกไปนอกแพลตฟอร์มครับอันนั้นน่ะเป็นเรื่องที่บอกเลยว่ารุนแรงมากเขาลบคลิปวิดีโอแล้วออกเลยนะครับผมโดนประจำบางทีเนื้อหาเราไม่ตั้งใจครับบางทีถ่ายไปถ่ายมาติดโล่ข้างบนนู้นนะครับเขาก็อาจจะมองอ้าวโล่ YouTube ดีกว่าเรียบร้อยฮะโดนเหมือนกันหรือบางทีพูดถึงการเปรียบเทียบราคาเนี่ยแพลตฟอร์มนั้นถูกกับแพลตฟอร์มนี้เนี่ยไม่ได้นะพอเปรียบเทียบปั๊บเนี่ยเรียบร้อยครับ AI ตัดหมดเลยนะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับคลิปวิดีโอที่มีการตัดแปะก็เช่นกันสมมติว่าวันนี้คุณรีวิวของปรากฏว่าคุณไม่ชอบการออกหน้ากล้องคุณก็เลยแบบไปหาสินค้าสักตัวหนึ่งเช่นแบบจานรองแก้วแบบเนี้ยคุณไปหารูปภาพมาคุณก็ถ่ายจานรองแก้วแบบเนี้ยติดไว้แล้วก็มีพื้นหลังไว้ทะเลเปิดเพลงประกอบแล้วก็มีแบบลดราคานะซื้อ1แถม1อะไรเงี้ยนะคลิปตัดแปะแบบเนี้ย AI ก็ไม่ชอบทำให้ตายทำให้เหนื่อยทำให้แย่มันก็ไม่มียอดขายถึงจะมีก็ไม่คุ้มค่าเวลาที่เสียไปนะเพราะฉะนั้นพยายามหลีกเลี่ยงการแบบทำคลิปตัดแปะนะครับหรือว่าการสั่งสินค้าเหมือนกันคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสั่งสินค้าใน showcase ก็คือหมายความว่าเนี่ยมีคำถามที่หลายคนสงสัยนะว่าอาจารย์ครับแล้วถ้าผมเนี่ยนะสั่งสินค้าใน showcase ของตัวเองก็คือแบบในตะกร้าของตัวเองเนี่ยสามารถสั่งได้ไหมผมตอบให้ตรงนี้เลยนะครับว่าสามารถสั่งได้ครับแต่มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎนะถ้านิดหน่อยไม่เป็นไรอย่างตัวอย่างเช่นผมจะซื้อ รีโมทตัวเนี้ยผมจะซื้อรีโมทตัวนี้แต่บังเอิญว่าผมอยากได้ราคาถูกลงนะครับผมก็แค่เอาตัวเนี้ยไปเพิ่มในรายการ showcase ของผมแล้วผมกดสั่งซื้อจะได้ค่าคอมมิชชั่นด้วยนะครับก็คือได้ส่วนลดนะครับถ้าอย่างเงี้ยชิ้นเดียวไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเปลี่ยนใหม่ผมไปซื้อไอ้เนี้ยทีเดียวใน showcase ของผมทีเดียว100ชิ้นเนี่ยผิดกฎทันทีนะครับเตรียมตัวโดนแบนได้เลยนะเพราะว่ามัน เข้าข่ายการที่คุณจะซื้อมาเพื่อขายต่อแล้วนะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แบบอันนี้แล้วนะเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีๆนะครับแบบนี้โดนได้ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือการพูดต่างๆในวิดีโอนะครับพยายามอย่าพูดที่มันเกินจริงผมเคยโดนเคสหนึ่งก็คือผมถ่ายคลิปวิดีโอไปแล้วผมบอกว่าของผมเนี่ยนะขายชิ้นเนี้ยที่รองแก้วเนี่ยผมขายราคาถูกที่สุดเลยในตลาดเนี่ยไม่มีใครถูกกับผมแล้วผมขายถูกมากเพราะผมได้แหล่งสินค้าโดยตรงจากผู้ผลิตนะครับเคยพูดแบบนี้เพราะว่าผมขายแล้วมันราคาถูกจริงๆนะแต่ไม่ใช่อันนี้แต่เป็นมีดเชฟนะครับปรากฏว่าโดนแบน TikTok ไม่ชอบไอ้ที่มันโอเวอร์ไม่ชอบชอบแบบออร์แกนิกชอบแบบธรรมชาติแล้วถ้าเกิดว่าใครที่กำลังทำคลิปวิดีโอแล้วแบบมีหัวข้อข้อมูลอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ยอดวิวไม่ค่อยขึ้นนะครับหรือถ้าขึ้นมันก็เป็นขึ้นแบบที่แค่บางคลิปเท่านั้นหลายๆคลิปจะขึ้นสักทีนึงนะอาจจะเป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมต้องระวังในข้อที่ผมบอกมาเมื่อสักครู่นี้คุณไปเจอข้อไหนที่มันตรงกับคลิปวิดีโอคุณเนี่ยหลีกเลี่ยงได้พยายามหลีกเลี่ยงการถ่ายคลิปวิดีโอเนี่ยในฉากเดิมๆแบบนี้ก็ไม่ค่อยได้นะถ่ายฉากแบบนี้บ่อยเนี่ยนะครับ AI มันจำอ้าวฉากนี้อีกแล้วนะไม่ดันละคลิปไม่เอาแล้วไม่ดันแล้วมันน่าเบื่อครับเขาก็ไม่ดันพยายามเปลี่ยน location บ่อยๆในการถ่ายคลิปวิดีโอเพราะฉะนั้นการทำ TikTok เนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบละเอียดอ่อนโคตรๆนะครับพยายามนะครับพยายามทำที่มันแบบว่าหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้แล้วคุณจะมียอดวิวคุณจะมีเขาเรียกว่าโอกาสในการสร้างเงินที่มากขึ้นนะครับถามว่าผมรู้ได้ยังไงครับผมลุยมาทุกแบบนะครับผมลุยการเป็นนายหน้ามาทุกแบบแล้วผมฟันเงินมาไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่แต่ผมก็แชร์ให้คุณโดยความที่แบบผมอยากจะให้คุณได้กินของหวานๆเหมือนกันนะใครจะมานั่งกินของขมตลอดเวลาครับเนี่ยของหวานๆมันแบ่งกันกินได้และอีกอย่างนึงคือการเป็นนายหน้า TikTok เนี่ยไม่ใช่รายได้หลักของผมผมทำเพราะว่าผมต้องการมาเรียนรู้ต้องการสนุกนะฮะแต่รายได้หลักของผมเนี่ยจะเป็นจากการแบบทำคลิปวิดีโอผลิตสื่อใน YouTube แล้วผมก็มีการขายของนะฮะผ่านทาง YouTube นี่แหละขายพวกมีเชฟขายอุปกรณ์เดินป่านะฮะอุปกรณ์ตั้งแคมป์วัตถุมงคลต่างๆที่ผมปล่อยจัดจำหน่ายเนี่ยนะคือรายได้ผมอยู่ในส่วนนั้นเพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้นายหน้าเนี่ยที่ผมรู้เนี่ยทำไมผมจะแบ่งปันให้คุณไม่ได้ไม่ต้องมาคิดว่าผมจะเปิดคอร์สนะคุณผู้ชมผมไม่เก็บตังค์คุณให้ฟรีก็คือให้ฟรีฮะนะถ้าชอบก็แค่ถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอแค่นั้นดีใจแล้วเพราะนี่คืองานอดิเรกของผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะถ้าคุณทำและคุณดูถึงตรงนี้นะครับขอให้คุณประสบความสำเร็จแล้วกันนะผมเป็นกำลังใจให้สู้ครับสู้จนกว่ามันจะสำเร็จนั่นแหละอย่าท้อโอเคนะครับไปแล้วบ๊ายบายขอให้ทุกคนโชคดีครับร่ำรวยเงินทองครับผมสวัสดีครับ